สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรเอาใจคนรักไม้ดอกนะครับ พาเพื่อนๆมาพบกับชวนชมสายดอกนะครับ ชวนชมนะครับก็เป็นไม้ที่สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เพาะเมล็ด การตอนกิ่ง การ เสียบยอดหรือการนั่งแท่น แล้วก็การปักชำ การปักชำก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะ เป็นการขยายพันธุ์ชวนชมแบบ ง่ายๆนะครับ ก็ถือเป็นวิธีที่ง่ายพอสมควรนะครับสำหรับการปักชำกิ่งชวนชมนะครับ นี่ครับกิ่งชวนชมเราก็จะได้จากการตัดตกแต่งกิ่งแบบนี้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับมีอยู่2กิ่งยาวยืดนะครับ อันนี้เป็นชวนชมที่ได้จากการตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งแล้วก็นำมาปลูกลงกระถาง ทีนี้ อยู่ไปสักพักมันก็ต้นยาวยืดประมาณนี้นะครับ กิ่งยาวยืด ก็ทำการตัดออกซะ ตัดออกให้สั้น แล้วก็อาจจะนำดอก ยอดแบบ ดอกสีอื่นๆมาเสียบนะครับ ก็จะทำเป็นชวนชมแฟนซีได้เลยนะครับ กิ่งหนึ่งก็ให้เหลือเป็นกิ่งเดิม แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งก็ทำการเปลี่ยนยอด ส่วนอีก กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้โขดเขาเน่านะครับ ชวนชม เกิดจากการโขดเน่านะครับ เนื่องจากว่าระบบดินไม่ได้เปลี่ยน ช่วงก่อนเข้าหน้าฝนนะครับดินอาจจะแน่นไปทำให้โขดเน่า ทีนี้โขดมันเน่านะครับ ส่วนยอดเราก็สามารถ เอามาปักชำได้เหมือนกันนะครับ แทนที่เราจะทิ้งไปทั้งต้นนะครับ เราก็สามารถ ตัดเอาส่วนที่ดีแบบนี้นะครับ มาทำการปักชำไว้นะครับ เพื่อที่จะได้มีสายพันธุ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่สูญพันธุ์ อันนี้เป็นกิ่งที่เกิดจากการตัดตกแต่งกิ่งเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นี่ครับนำมาวาง ไว้ในที่ร่มนะครับ วางไว้ในที่ร่ม เพื่อ ให้แผลเขาแห้งนะครับ นี่ครับแผลรอยตัดแห้งแล้วนะครับ ก็วางไว้ในที่ร่มแบบ มีลมพัดผ่านได้สะดวกประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่ต้องให้โดนแดดนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทำการริดใบออกแล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับสำหรับ2กิ่งนี้ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าแผลรอยตัดจะแห้งสามารถ ที่จะนำไปปักชำได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นการบอกวิธีการปักชำกิ่งชวนชมง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ วางกิ่งทิ้งไว้ให้แผลเขาแห้งนะครับ ประมาณ1สัปดาห์นะครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปักชำนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นใช้เป็น ดินที่เราผสมไว้นานแล้วก็ได้นะครับ อาจจะเป็นดินเก่าดิน นานๆแล้วนะครับถ้าดินใหม่เนี่ยเปอร์เซ็นต์การรอด จะน้อยกว่าดินเก่านะครับ นี่ครับ การปักชำก็ ทำแบบนี้ครับ ง่ายๆเลยใช้ไม้ตะเกียบนำให้เป็นรูก่อนนะครับ นี่ครับใช้ไม้ตะเกียบกดลงไปก่อนแล้วก็ทำการปัก กิ่งชวนชมที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ทำการกดให้โคนแน่นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญเหมือนกันนะครับ การกดให้โคนให้ดินรอบโคนของชวนชมแน่นนี่ครับสามารถยึดกิ่งได้ไม่โยกเยกอันนี้เปอร์เซ็นต์การรอดก็จะดีครับดีนะครับ ส่วนอันนี้ละครับ เป็นการปักชำที่ได้ผลแล้วนี่ครับ มีการแตกยอดใหม่ มีระบบรากออกแล้วนะครับ ลองดึงดูเนี่ยแข็งแล้วนะครับ แสดงว่ารากเดินดีแล้วนี่ครับ มีการแตกยอดใหม่ประมาณนี้ อันนี้ถือว่าน่าจะรอด 100% แล้วนะครับ ประมาณนี้ รอดชัวร์แล้วนะครับ สามารถที่จะแยกไปลงกระถางได้เลย หรือจะนำไปทำเป็นชวนชมรากตะขาบอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นการปักชำไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ระบบสัญญาณก็ ดีเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ากิ่งแก่ดีนะครับ กิ่งเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นสีเทาแล้ว นี่ครับ อันนี้กิ่งนี้ก็มีการตัดยอดดิดใบออกจนหมดนะครับ เพื่อที่จะลดการคายน้ำ นี่ครับ อันนี้สัญญาณดีนะครับ 3-4 กิ่งนี้ ก็คิดว่าน่าจะรอดเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้จะพามาให้เพื่อนๆชมนะครับ อันนี้เป็นกิ่งที่เกิดจากการปักชำเหมือนกันนะครับ คือผมทำไว้หลายรอบมากนะครับ ก็2กิ่งนี้ก็ ถือว่ารอดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีการรอดแล้วก็แตกยอดใหม่นะครับ อันนี้ถือว่ารอดเหมือนกันนะครับ เป็นการปักชำแบบง่ายๆ ไม่ต้องควบแน่นแล้วก็ ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งราก ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ การชำกิ่งนะครับ ระบบโคนเขาจะไม่สวยเหมือนไม้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ ไม้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ยโขดเขาจะใหญ่จะสวย แต่ไม้ที่ได้จากการปักชำนะครับ กิ่งเขาจะ เรียวๆแบบนี้แหละครับ โคนก็จะเล็กแบบนี้ โคนจะไม่ใหญ่เหมือนไม้จากการเพาะเมล็ด แต่ก็ ให้ดอกได้ดีได้สวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โคนเขาจะประมาณนี้ นี่ครับ โคนจะไม่สวยเหมือน ไม้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ด แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ การปักชำก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ชวนชมอีกวิธีหนึ่งนะครับ แทนที่เราจะ ทิ้งกิ่งเหล่านี้นะครับ เราสามารถนำมาปักชำนะครับ เพื่อรักษาพันธุ์ของ เขาไว้นะครับ นี่ครับ ส่วนวิธีการเลือกกิ่งก็เป็นขั้นตอนสำคัญเหมือนกันนะครับ การเลือกกิ่งนะครับ ก็เลือกกิ่งที่ มีความแก่ มีอายุพอสมควรนะครับ คือกิ่งที่สีออกเป็นเทาๆนะครับ แต่ถ้าตัดส่วนที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้ไปนะครับ เปอร์เซ็นต์การรอดก็จะน้อย แต่บางกิ่งก็รอดเหมือนกันนะครับ ถ้าเราคุมการรดน้ำได้ดีนะครับ นี่ครับ เขียวๆเนี่ยจะรอดยาก แต่ถ้าเป็นสีเทาๆแบบนี้ เปอร์เซ็นต์การรอดจะดีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการบอกวิธีการขยายพันธุ์ชวนชมโดยการปักชำกิ่งแบบง่ายๆนะครับ ปักชำแบบไม่ต้องควบแน่นแบบ ง่ายๆเลยนะครับ ทำแบบง่ายๆ ก็แต่วิธีการปักชำเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็อย่างที่ผมปักชำนะครับ ก็เกือบๆ2เดือนเลยนะครับ ถึงจะแตกยอดใหม่ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับสำหรับวิธีนี้ แต่ก็ พอได้ผล พอใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าดีกว่าการที่เราจะทิ้งกิ่งไปเฉยๆนำมาปักชำก็จะได้ต้นใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ